สวัสดีครับ เอฟ ซี ไลอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ มาคุยกันต่อเกี่ยวกับข่าวข่าวน้องไลอันของเรานะครับ น้องไลอันของเรา ตอนนี้ก็บัตรรอบสองนะครับ บัตรรอบสองก็ โทรไป จองบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังพอมีเหลืออยู่นะครับไวๆเข้า โทรไม่ได้ก็ให้ลูกให้หลานช่วยกันโทรนะครับ ช่วยกันโทร ให้น้องๆพี่ๆอะไรก็ได้ นะครับ โทรไปจองบัตรจองตั๋ว นะครับ ติดขัดยังไงก็ ติดตามข่าวข่าวไปเรื่อยๆนะครับออของเพจยุ้งข้าว นะครับ เพจยุ้งข้าว นะครับ ก็ เห็นน้องไลอันให้สัมภาษณ์นะครับ ว่า บัตร รอบสองตอนนี้ก็ แม่แม่ จองไปได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ยังพอมีเหลืออยู่ ก็รีบๆกันหน่อยรีบๆกันหน่อยนะครับ เอ่อสองรอบนี้ก็ ไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อแขกรับเชิญก็ไม่เหมือนกันนะครับ รอบแรกรอบสองเนี่ยนะครับเอ่อก็ บางคนก็จองตั๋ว รอบสองได้นะครับ ก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ที่จองรอบสองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า แต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะไม่ พิมพ์เดียวกันเป๊ะๆนะครับเออมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมมั่งอะไรมั่งนะครับเออ จุดตรงไหนเพิ่มหรือว่ายังไงแขกรับเชิญเอ่อว่างหรือไม่ว่างอะไรรอบสองนี่ก็เขาก็ ลงล็อกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแขกรับเชิญ แล้วก็แม่แม่ก็ที่จองบัตรจองตั๋วก็ เอ่อเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ เตรียมตัวกันให้ดีนะครับเอ่อ ทาแป้งทา รุด <laughs> นะครับแม่แม่นะครับ เอ่อผัดแป้งให้หน้าขาวๆนะครับ น้องไลอันเขาสั่งมาแล้ว บอกมาแล้วนะครับ แม่แม่ทุกท่าน ทาให้หน้าขาวไว้นะครับเอ่อปากก็ต้องให้แดงไว้นะครับ ให้แดงไว้มันจะได้ไม่จืดเวลากล้องเกิ้งอะไร มันแทนมาจับหน้าจับตาแม่แม่นะครับเออมันจะได้ไม่จืดสี สีมันจะได้ไม่ค่อยจืดจางนะครับ แล้วก็ถ้าเราไว้ดูนานๆมันก็จะได้ยิ่งเด่น ยิ่งเด่นมากเลย ก็น้องไลอันก็ย้ำไว้แล้วนะครับ ย้ำไว้แล้วนะครับเออหน้าต้องขาวปากต้องแดงนะครับ ถึงจะมีแรงนะครับแม่แม่ <laughs> นะครับเอองวดนี้รอบสองนี่ก็คงจะมีรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่นะครับเออ เอ่อแขกรับเชิญก็คงจะมีรุ่นใหญ่หลายๆท่านนะครับแล้วแม่ๆอีกน้องไรอันเขาห่วงนักห่วงหนาเลย นะครับย้ำเตือนเลยน้องไรอันก็ย้ำเตือนมาเลยนะครับเอ่อย้ำมาเลยว่าแม่ต้องหน้าขาว ปากต้องแดงนะครับปากต้องแดง แล้วเราไปมีความสุขร่วมกันกับเดอะคอนไอคอนเสิร์ตเดอะไลอันนะครับเอ่อทุกทุกท่าน ก็ขอเชิญเลยนะครับเอ่อ ใคร โทรไม่ติดก็วานลูกวานหลานนะครับช่วยกันโทรบางคนก็เอ่อได้ ได้สองรอบก็แสดงความดีใจด้วยนะครับลุงเหล็กก็ดีใจกับแม่ๆด้วยนะครับที่ได้ไปชมน้องไลอัน ถึงหน้าเวทีนะครับเพราะว่า เราไปดูคนที่เรา เอ่อชอบเรารักนะครับลูกรักของเรานะครับผมไปดูตอนที่ว่าเอ่อ เวลาน้องเขาแต่งตัวเต็มยศขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ยโอ้ยดูเหมือนเจ้าชายเลยนะครับเจ้าชายลูกทุ่งเลยแล้วโอ้โห มันมันสง่างาม บรรยายไม่ถูกนะครับบรรยายไม่ถูก มัน พูดง่ายๆมันโอ้ย <laughs> ไม่มีที่ติตรงไหนเลย นะครับเห็นน้องเขาแต่งชุดแบบ เอ่อเต็มเต็มยศ ของนักร้องลูกทุ่งใส่สูทใส่อะไรนะครับมีหางเครื่องไอ้แดนเซอร์แดนเซอร์มาลำมาเต้นน่ะ โอ้โหน้องเขา เหมือนเจ้าชายเหมือนเจ้าชายโอ้โหสง่าเจ้าชายลูกทุ่งเจ้าชายลูกทุ่งเลยจริงๆเลยนะครับ สง่างามมากเลยนะครับแล้วก็เสียงน้องนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเสียงไม่ตกมิแต่จะดีวันดีคืนนี่ต้องยอมรับต้องยอมรับ นะครับเราสังเกตไหมแม่แม่ สังเกตไหมครับ เวลาน้องเขาร้องเอ่อสดสด เวลาแม่แม่ขออ่ะไม่มีดนตรีดนตรีน่ะโอ้โหน้องก็เสียงนี่ ยังว่าแหละ เหมือนมัน เหมือนมันพัฒนาขึ้นเรื่อยเรื่อยทุกวันทุกวันจังหวะจะโคนการเอื้อนการเอ่ยนี่เรา ใน ในความคิดของลุงเหล็กนะครับคิดว่า มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกวัน นะครับแล้วก็การพูดคุย หยอกล้อกับแม่ๆนี่ก็ แต่ละงานละงานมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละงานเอ่อต้องยอมรับว่าน้องนี่หัวไวมากเลยการโต้ตอบกับแม่ๆหรือว่าการหยอกล้อกับแม่ๆนี่ก็ต้องยอมรับนะครับเออน้องเขาไวมาก จากการโต้ตอบหรืออะไรหน้าเวทีพูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็ไวมากเลยนะครับเออคิดไวทำไวนะครับแล้วก็พูดจาดี พูดจาดีเราก็ต้องยอมรับไอ้เรื่องนี้นะครับ เออไม่ว่าจะหน้าตาหรือวาจา เราต้องยอมรับน้องเขาระดับหนึ่งแหละเพราะว่าเออที่เราเห็นเห็นมาผ่านมานะครับแล้วก็สนุกสนานเหมือนเดิม หน้าเวทีเดี๋ยวคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยก็คงจะ คงจะสนุกน่าดูแหละน้องเขา เออสมมุติว่า นะ ต่อไปนี่น้องเข้าวงตลกวงไหนนี่เขาอ้าแขนรับ อ้าแขนรับหมดทุกวงอ่ะผมว่าผมคิดนะเออมุมตลกมุมอะไรนี่น้องเขามีครบนะครับต้องยอมรับเลยก็เราเห็นเห็นมาแล้วเนี่ยการโต้ตอบหรือการหยอกล้อเนี่ยมุมตลกของน้องเขามีมาเรื่อยๆอะไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ละมุกแต่ละอะไรหรือว่าเราไปดูคลิปช็อตหรืออะไรแต่ละช็อตละช็อตนะครับเออ หรือเราไป ไอ เออไปย้อนดู ไปย้อนดูที่น้องเขาประกวดมานั่นก็มุมตลกแต่ละมุมนี่มันไม่เหมือนกันเลยฮะมีให้ควังมีให้ รู้เรื่อยๆให้ขำได้เรื่อยๆเราก็เห็นมาแล้วนะครับเออเห็นมาแล้วเออ งานนี้ที่สัมภาษณ์นี่ก็มีมุมตลกมุมอะไรนะครับเออเราเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจ เราเราไม่หงอยไม่เหงานะครับสำหรับลุงเหล็กนะไม่เหงานะครับที่ได้ติดตาม นะครับที่ได้ติดตามน้องไลอันมานี่มีความสุขทุกวันนะครับถึงไม่ได้ไปดูหน้าเวทีเราก็มีความสุขได้นะครับแม่ๆนะครับสำหรับลุงเหล็ก มีความสุขได้ทุกที่ที่ได้ว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บนี่ก็เออเวลาดูน้องดูอะไรเราเราอดยิ้มไม่ได้ขนาดเราทำนู่นทำนี่นะเราเปิดฟังหรืออะไรนี่เรายังอมยิ้มไปเรื่อยๆเลยบางครั้งก็หัวเราะอยู่คนเดียวแหละผมอะนะครับหัวเราะอยู่คนเดียวแหละเวลาทำนู่นทำนี่ รีดผ้ามั่งอะไรมั่งก็ควังไปเรื่อยบางทีก็หัวเราะอยู่คนเดียวนะครับเออก็มันเป็นอะไรที่ว่า เวลาฟังมุกตลกของน้องอ่ะโอ้โหแต่ละมุกละมุกไปสังเกตดูสิฮะโอ้ไม่ยิ่งหย่อนกับ ตลกรุ่นพี่เลยนะครับไม่ยิ่งหย่อนไปกับตลกรุ่นพี่เลย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเอ่อคอนเสิร์ตเดอะไลอันนะครับรอบสองนะครับใครที่ยังไม่ได้จองบัตรจองตั๋วก็เอ่อโทรไปได้นะครับโทรไปได้ ช่วงนี้นะครับก็ยังพอมีเหลือนะครับยังมีเหลืออยู่นะครับโทรไป เอ่อเช็คดูนะครับว่า เอ่อจะได้นั่งตรงไหนอะไรยังไงนะครับ บางครั้งไอ้ที่เราคิดมันก็ไม่ไม่ได้ดังคิดนะครับ ที่เราจะไปจองจะไปนั่งตรงนู้นตรงนี้ บางครั้งก็เขาโทรไปก่อน เขาก็ได้ที่นั่งไปก่อนนะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับอ้ออย่าลืมนะครับ หน้าต้องขาวปากต้องแดงนะครับ แม่แม่อันนี้ย้ำไว้เลย น้องไลอันบอกมาแล้วนะครับ ย้ำไว้เลย หน้าต้องขาวปากต้องแดงนะครับเออหรือว่าจะแต่งชุดไทยไปก็ได้ นะครับ สวัสดีครับ